ดีค่ะ ชื่อเคที่นะคะ อายุ 20 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จะขึ้นปี 4 ค่ะ คณะบริหารเจ้าของธุรกิจค่ะ
เคที่เวลาเห็นผู้ชายสักคนหนึ่งเดินมาเนี่ยเราเลือกมองอะไรเป็นอย่างแรกคะ
อือฮึ ก็น่าจะเป็นผิวที่เนียนนะคะ
ผู้ชายในอุดมคติของเคที่จะต้องมีรูปร่างหน้าตาหรือมีนิสัยอย่างไรครับ
จริงๆ ชอบใส่ฝออะ
ชอบสายฝอคือต้องเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
ใช่ ลูกครึ่งหรือว่าฝรั่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะชอบแนวแบบเออคมๆหวานๆอะไรเงี้ย
ว่ะ เคสครับปกติแล้วเนี่ยเคสดูแลผิวยังไง
ดูแลผิวโดยการที่เราใช้ครีมสครับผิวแล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งแล้วก็ถ้ากำลังก็จะเน้นวิตามินซีอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทานผักไม่ค่อยทานผลไม้อะไรเงี้ยใช่ก็ต้องบำรุงโดยการทานวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ทำไมเป็นเด็กดื้อไม่ทานผักทานผลไม้
<laughs>
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติเราเป็นคนไม่ทานผักผลไม้เราเอาพวกแบบสารวิตามินมาดูแลผิวนี่เราใช้อะไรอะครับถ้าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็จะเน้นตัวชีดะอะไรเงี้ยเพราะมันจะผสมพวกสกัดผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เคสกินยังไงคะถ้าสมมุติว่ามีคนเขาอยากจะแบบอ่ะจะซื้อกินบ้างแต่ว่าคือเคยกินมาหลายตัวแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลอ่ะถ้าจะกินแบบเคสถ้าจะเปิดใจเชื่อเคสว่าโอเคอันนี้มันดีจริงมันต้องกินยังไงคะเคสมีเทคนิคยังไง
อือฮึ ก็จะกินตัวคอลลาเจนตอนเช้า 4 เม็ดก่อนนอน 4 เม็ดค่ะ เพราะว่ามันจะได้ผลที่ดีมากเลยค่ะ ย้ำนะคะ 4 เม็ดค่ะ จะได้ผลที่ perfect มีอีกตัวก็จะเป็นตัว Esta G อะค่ะ ที่หนูก็กินเหมือนกัน นี่หนูเอามาด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ ตัวนี้เลยค่ะ หรือเราจะกินตัวชีดาคอลลาเจนก่อนนอน 2 เม็ดแล้วก็ตัว AST-G 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ เพื่อมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัว AST-G มันจะช่วยในเรื่องทำให้เราเด็กลง ต้านแก่ ส่วนตัวชีดาคอลลาเจนจะช่วยในเรื่องผิวพรรณถ้ากินควบคู่กันมันจะได้ประสิทธิภาพที่ combo ได้ดีกว่า ถ้ากินแค่ตัวชีดาตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผิวที่ดีในอุดมคติจะต้องเป็นยังไงครับ
ก็คือผิวที่ละเอียดดูแล้วแบบเออเนียนนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบสาวฝรั่งใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความออร่าในตัวค่ะ
งั้นวันนี้ขอบคุณน้องเคสมากแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสจะมาขอถ่ายผิวน้องเคสใหม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ ชิดะคอลลาเจน วิตามินอาหารผิวที่คุณขาดไม่ได้